เอาเต้นแล้วหนึ่งมาเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย พิเศษทีมงานด้อมยาดองพิเศษทีมงานด้อมเหล้าขาว <laughs> มาซื้อบัตรเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมขอบคุณบัตรอุ้ยบัตรฟรีหลายๆทุกท่านที่ซื้อเข้ามานะครับผม หัวหัวเอียง ชอบบรรยากาศแห่งการเดรำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบลานเปิดรถบรันดีน้ำแข็งโซดาคราวอารมณ์พลางก็เปิดประตูสวรรค์ฉันโซดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหางานแต่เพื่อนรู้ใจนานๆเจออยากเกรงใจโทรอ้ายเกลือน้ำมีดีกรีสื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอภันดื่มฟันอภรอ่อนลมชมดาวเยี่ยมเด็ดบางดวงรวงพราวมาเล้ามาโลมสมใจทุกคืน อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ตัวเล็งยังเมาไม่พอแม้นมรณาเพราะเราหยิบยืนท่านสุนทรภู่ชิดภูรทัศน์หยัดยืนอย่าขอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัย
ไปไป
แดดลมลมแผ่วละมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ชัดชามจะนำเราไปสุขข่าววันที่ร่ำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายโซรา
น้องแบงค์น่ารักเป็นกันเองมากค่ะตัวจริงหล่อมากว่าสันที่นั่นหรอ
อุ้ยขอบคุณครับ
น่ารักจริงๆค่ะน่ารักจริง
ผู้ใดอยู่ไกลหมองไหนมาพอกันเด้อพี่น้องเด้อ
ๆแม่น
วันที่1เราจะไปโคราชกันนะครับที่อำเภอปะทายนะครับ
แม่น ฮู้ฮู้
เป็นคอนเสิร์ตครูเธอแหลกนะครับ
น้องแบงค์น้องแพรน่ารักขอบคุณค่ะพี่ขวัญ ป๊าป๊าน้องหนูแดงอยากฟังน้ำตามดแดงจังเลยค่ะ
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ตัวเล็งยังเมาไม่พอแม้นมรณาพระเราหยิบยืน
น้ำตามดแดงเหรอ
ท่านสุนทรภู่จิตภูรทัศน์หยัดยืนอย่าขอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัย
เฮ้เฮ้
แดดลมลมแผ่วละมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์จะจามจะนำเราไปสุขกาวดีรำไรเรียงดวงฤทัยสหายสุรา
โยโยโย
เหงาก็ช้างอ้างว้างก็สิง ถ้าอยากติ้งลิงติงต้องมาเจอแบงค์อภิวัตรครับผม
อย่างติงติง
ติงลิงจริงไหมไม่เคยฟังบอก
บ่
ติงลิงจริงลิงจริงลิงจริงจริงลิงจริงลิงจริงลิงจริงที่ตบสาหางสร้างกีลิงเหรอ
โอ้ยดอกอันนี้บ่